ท่านใดนะคะที่กำลังเป็นเข่าเสื่อมนะคะเราก็มีอาการปวดเข่าอยู่นะคะวันนี้กิ๊กมีสามท่าออกกำลังเพื่อเสริมกล้ามเนื้อเข่าให้แข็งแรงมาฝากกันนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำไปด้วยกันนะคะท่าแรกนะคะจะให้ท่านนะคะนอนหงายแล้วก็ใช้หมอนนะคะรองใต้เข่าจากนั้นนะคะค่อยๆเกร็งตรงกล้ามเนื้อหน้าขานะคะเหยียดเข่าให้ตรงค้างไว้ห้าวินาทีนะคะเราก็ค่อยๆผ่อนลงนะคะทำสลับกันสองข้างเลยนะคะท่าที่สองจะเป็นท่าออกกำลังเสริมกล้ามเนื้อสะโพกนะคะอันดับแรกนะคะจะให้ท่านนะคะนอนตะแคงจากนั้นเนี่ยค่อยๆยกขาที่อยู่ฝั่งด้านบนนะคะขึ้นช้าๆไม่ต้องสูงมากนะคะเวลายกเนี่ยลำตัวจะไม่เอนจะอยู่ตั้งตรงเหมือนเดิมนะคะยกค้างไว้นะคะห้าวินาทีนะคะเราก็ค่อยๆผ่อนลงเราจะทำข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะนอนตะแคงสลับไปอีกฝั่งนะคะเพื่อทำกล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะท่าที่สามนะคะเราจะนั่งนะคะห้อยขาอยู่ข้างเตียงหรือว่าจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะคะจากนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆนะคะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขานะคะเหยียดขาขึ้นมาตรงๆพร้อมกับกระดกข้อเท้านะคะเราจะค้างไว้ห้าวินาทีเหมือนกันนะคะเราจะทำท่านี้อย่างสม่ำเสมอทำท่าละ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะนับเป็นหนึ่งเซตเราจะทำอย่างสามเซตต่อวันค่ะแต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะที่ทำแล้วนะคะอาการปวดเนี่ยเป็นมากขึ้นก็ให้หยุดทำท่าออกกำลังก่อนนะคะแล้วก็ปรึกษาแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดเพื่อค้นหาสาเหตุนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคทางระบบประสาทอัมพาตครึ่งซีกพาร์กินสันหรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ช่องทางติดต่อทางด้านล่างเลยหรือว่านะคะจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ